การครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขา มีนักวิจัยตัวน้อยชื่อหนูใบเตยเธอชอบปลูกพืชและทดลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
โห ทำไมพืชถึงเหี่ยวหมดเลยนะ ฝนก็ตกทุกวัน
วันหนึ่งฝนตกหนักจนต้นพืชหลายต้นไม่รอดหนูใบเตยรู้ว่าเธอต้องหาทางช่วยพวกมันให้ได้ เธอเริ่มทดลองผสมพันธุ์และดูแลอย่างตั้งใจจนได้ต้นกล้าพันธุ์พิเศษที่ต้านทานโรคและทนแดดทนฝน หนูใบเตยรีบนำต้นกล้าพันธุ์วิเศษนี้ไปให้ลุงชื่นเกษตรกรใจดีที่กำลังหาทางออกให้สวนของเขา
นี่ค่ะลุง เมล็ดพันธุ์วิเศษ หนูตั้งใจทำเพื่อให้สวนของลุงกลับมาสดใส
ขอบใจมากเลยหนูใบเตย ลุงจะปลูกด้วยความรักและความหวัง
ไม่กี่เดือนต่อมา แปลงพืชของลุงชื่นเต็มไปด้วยผลผลิตงอกงามทั้งผักผลไม้สดชื่นไปทั่วสวน จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆสู่สวนใหญ่ของชุมชนงานวิจัยดีๆทำให้เกษตรกรไทยมีรอยยิ้ม